สวัสดีค่ะ มาถึงคลิปที่ สาม แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นคลิปของการ setup ลืมทุกทีเลยตัวนี้นะคะ จะเห็นว่ามันคือสายแลนนะคะ เอาไว้โชว์หน้าจอ เพราะว่าตัว C30 ของเราเนี่ยมันยึดรางอยู่ในตู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถมีมอนิเตอร์ที่โชว์หน้าจอคือ ดี สองศูนย์ นะคะ ต่อกับสายแลนตัวนี้เสียบเข้าไปได้เลย โอเค เรามาเข้าในส่วนของการ setup กด Enter ค้างไว้ค่ะ ขึ้นโค้ดนะคะ ตึงโค้ด พัน นะคะ Enter เข้าไปค่ะ การ setup เนี่ยก็จะมีหลายส่วนนะคะ อันนี้อันนี้ setup ก็จะเป็นค่าทั่วไป set volt set frequency set เวลา แล้วก็ set input output นะคะ โอเค กลับไป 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 setup เวลาเซตเนี่ยกดลงมาข้างล่างค่ะ ปึ้ง Network เนี่ยลูกค้าต่อเป็นแบบไหนอยู่นะคะสามเฟสสี่สายไหมคะ หรือว่า สาม สายสามเฟสสามสาย ถ้าลูกค้าจะเข้าไปแก้นะคะ คลิกขวาค่ะ เลื่อนลงนะคะ แก้ตามที่ลูกค้า wiring หน้างานจริงนะคะ โอเค งั้นนี่กลับมาเป็นตัวเดิมนะคะ ไหนว่า โอเค ตัวนี้ก็กด enter อ่าแล้วก็ voltage ปกตินะคะ nominal voltage frequency ปกตินะคะเอ่อแล้วก็ในส่วนของ start gen นะคะ เป็น เอ็น โอ หรือว่า เอ็น ซี นะคะ priority นะคะ เลือกฝั่ง หนึ่ง หรือว่าฝั่ง สอง เป็น priority หลักนะคะ อันนี้ก็เลือกได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว recheck ค่ะ
รีทรานสเฟอร์
main main retransfer นะคะ คือเราเซตเอาไว้เป็น no นะคะ คือในกรณีที่ถ้าเซต yes หมายความว่าอะไร ในกรณีที่ไฟการไฟฟ้ากลับมา ตอนนี้อ่ะสวิตช์สับไป position สอง เรียบร้อยละ ไฟการไฟฟ้ากลับมาแล้วลูกค้าเซตเอาไว้ว่า yes เนี่ย ลูกค้าต้องมาตอบ controller ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่มันจะสับมา position หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าไม่อยากจะมาตอบทุกครั้ง เพื่อเหมือนกับว่า confirm อีกรอบนึงเนี่ย ให้เซตเป็น no ไว้นะคะ โอเค log นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้า contact ที่ไปสั่งสวิตช์ฝั่งหนึ่งฝั่งสองเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ เป็น impulse หรือว่าเป็น breaker หรือว่าเป็น contactor นะคะได้เลือกได้เป็น สาม ส่วนเลยนะคะ ซึ่ง controller บางรุ่นเนี่ยอาจจะเลือกได้ไม่ครบทั้ง สาม แบบ แต่ของเราเนี่ยเลือกได้ สาม แบบนะคะ ถัดมานะคะ เอ ซี สอง เอ ซี สอง เนี่ยก็คือว่าเช็คในในสอง สองส่วนเช็คฝั่ง normal กับ emer ซึ่งลูกค้าสามารถจะเลือกไม่เช็คเลยก็ได้ หรือเช็ค สอง ส่วน หรือจะเช็คทั้ง normal emer หรือ position ศูนย์นะคะ โอเค ส่วนของ setup ก็จบไปแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของ voltage นะคะ voltage เช็คอะไร เซตอะไรได้บ้าง ก็จะมาเซต over voltage นะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เห็นไหมคะ มันชี้อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ over voltage กว่าค่าปกติอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเซตเป็น หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ เอ่ออันนี้ก็จะเป็นค่า hysteresis นะคะ ถ้าสงสัยว่า hysteresis อะไรนะคะ ก็ลองเข้าไปดูในกราฟนะคะ มันจะเป็นการ recheck อีกรอบนึงว่าไฟกลับมาเริ่มจะปกติหรือยัง ยอมรับได้หรือยังนะคะ นั่นคือค่า hysteresis นะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น under voltage นะคะ แล้วก็ under voltage hysteresis นะคะ มีสี่ค่านะคะ แต่มันก็จะแยกฝั่งนะคะ เมื่อกี้ก็คือเป็นฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นฝั่งสอง เราเซตได้ individual กันเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง โอเค voltage จบไป frequency frequency เซตอะไรได้บ้าง ก็ over frequency ค่ะ hysteresis over นะคะ แล้วก็ under นะคะ under hysteresis นะคะ เหมือนกันค่ะ เซตได้สองฝั่งแยกกันนะคะ โอเค ออกไป หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของเวลานะคะ เรื่องของเวลา เมื่อกี้คลิปที่แล้วก็บอกไปแล้วนะคะหนึ่ง เอฟ ที ก็คือว่าเวลาที่ fail time ต้องการที่จะเซต ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเซตกดขวาค่ะปุ๊บ ให้มันกระพริบค่ะ แล้วลูกค้าก็เลือกนะคะ ว่าจะเซตเป็นกี่วินาที เลือกได้เสร็จแล้วกด enter นะคะ อ่า มันก็จะหยุดกระพริบค่ะหนึ่ง fail time ให้หน่วงเอาไว้ ห้า วิ แล้วค่อย gen start หลังจาก gen start แล้วจะหน่วงอีกไหมเพื่อเหมือนกับ confirm อีกรอบหนึ่งเซตเอาไว้ที่ ห้า วินะคะ จะแก้ก็กดขวานี้นะคะ โอเคหนึ่ง ดี ที ก็คือว่าจะให้พักที่ position ศูนย์หรือเปล่านะคะ ปกติเราจะเซตเป็นศูนย์เลยค่ะ คือไม่ต้องการพักค่ะ รีบ transfer ให้เร็วที่สุดค่ะหนึ่ง อาร์ ที ก็คือว่า หนึ่ง return time นะคะ ตอนนี้สวิตช์อยู่ที่ฝั่ง สอง แล้วค่ะ แต่ไฟการไฟฟ้ากลับมาค่ะ เราจะเช็คอีก สาม นาทีค่ะ ถ้าจะแก้ก็เข้าไปแก้นะคะ แต่ว่าในส่วนตัวนี้จะมีหน่วยเป็นนาทีนะคะ return time ปุ๊บ พอได้เวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ฝั่ง สอง ก็จะเช็คอีกค่ะว่า ระหว่างที่จะ transfer มาเนี่ย จะให้พัก position ศูนย์ไหมอ่า และหลังจากนั้นก็คือ cool down ค่ะ หมดแล้วค่ะในส่วนของเวลานะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น input output นะคะ input output เนี่ย เราก็จะมี สอง input และเราก็จะมี สอง output แต่ตัว output หนึ่งเนี่ย เราถูกใช้ในส่วนของ position ศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเซตได้แค่เป็น output สอง โอเค สิ่งที่อยากจะย้ำก็คือว่าอยากจะย้ำมาก ๆ เลย เวลาที่เราเซตจากโรงงานหรือว่าจากลงตู้ไปแล้ว แล้วเวลาไปหน้างานเนี่ย แล้ว ATyS หรือว่า Control ATyS เนี่ยไม่ไม่ทำงานเหมือนที่ลงตู้ มันจะเป็นเพราะว่า frequency ค่ะ frequency ของ gen หน้างานกับ frequency ปกติเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ซึ่งเจอได้บ่อยๆ เลย เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องไปเช็คหน้างานนะคะ ว่า frequency เนี่ยที่หน้างาน gen เป็นเท่าไหร่ แล้ว hysteresis ยอมรับได้ไหม เพราะว่าหน่วยของ frequency มันต่างกันแค่นิดเดียว ถ้าเกิดว่า controller เช็คแล้วว่า frequency ของ gen เนี่ยที่หน้างานเนี่ยยอมรับไม่ได้เนี่ย controller ก็จะคิดว่านั่นคือไฟไม่ดี แล้ว ATyS ก็จะไม่ transfer จาก normal ไป gen นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเซตค่าอะไรนะคะ ให้อิงจากหน้างานอีกทีนึงนะคะ โอเค เหนือสิ่งอื่นใดเรามาดูนี่ค่ะ test on load test off load นะคะ test on load test off load อ่าแต่ว่าอย่าลืมนะคะ เวลาเราเซตอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย กดออกด้วยนะคะ ถ้าไม่กดออกทุกอย่างที่เซตนะคะ เป็นโมฆะหายหมดเลย กดออกปุ๊บทุกอย่างก็คือจะเหมือนที่เราเซตไว้เมื่อกี้ test on load test off load คืออะไร ทำยังไงแล้วนะ กดนี้ค้างไว้ใช่ไหมโอเค กดค้างไว้ โค้ดก็คือ สี่พัน นะคะ กดเข้าไป มันก็จะกระพริบกระพริบ ก็ให้ลูกค้าเลือกค่ะ test on load หรือ test off load สั่ง test on load ก็กดเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะทำงานตามที่เวลาที่เราตั้งไว้ คือ test on load คืออะไร คือทำงานเสมือนจริงเลยค่ะ สวิตช์สับจริง เพื่อเป็นการเช็คว่า gen set start จริง แต่ไฟไม่ต้องดับอะค่ะ แต่ transfer ทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่ test off load ก็คือใช้ในกรณีที่แค่ทดลอง start gen เท่านั้นเอง ก็การ setup ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าสงสัยยังไงก็สามารถติดต่อ direct มาที่ Unitis หรือว่า Socomec Thailand ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ